สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นนะ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าลานปู่นะครับ อยู่ที่หน้าลานปู่ ตอนนี้มีไลฟ์สดนะฮะ MU NINE กำลังไลฟ์อยู่นะ ใครอยากดูวิวปู่นะ เข้าไปเลย ตั้งอยู่ตรงนั้นนะ สดสดตอนนี้ ให้ เอฟ ซี ดูวิวปู่แบบเดียวไทม์คือแบบตั้งยาวไปเลย ตั้งยาวไปเลย ใครอยากดูนะ ไลฟ์สดตอนนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาอัปเดตงานศาลานะฮะกับช่างนะเนี่ย โอ้โห จะเสร็จแล้วเหลือแปดแผ่นแปดแผ่นแปดแผ่นครึ่งแปดแผ่นครึ่งทางนี้ก็มีขุนพันธ์นะฮะก็อัปเดตอยู่นะฮะไปบ้านนอกนะครับ
สบายดีนะครับพี่น้อง
สบายดี นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูช่างทำงานนะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ มาพูดคุยทักทายกันนะครับ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ MU NINE ด้วยนะครับผม ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ MU NINE ด้วย อืม อืม นู่นดูดูดูเห็นนะ ช่างก็เร่งมือนะครับ เดี๋ยวให้จบนะ วันนี้นะโอ้สวยมากเลย ก็เหลืออีกไม่กี่แผ่นนะครับ โอ้สวยเลยแจ๋วเลยนะ ด้านตรงกลางจะเป็นสีครีมนะ สีออกครีมครีม ส่วนด้านข้างเป็นสีขาว มีลายดาวขาวดาวเอามาอัปเดต ศาลานะครับงานปูศาลาสวยงามมากไปดูใกล้ๆเอานะครับสดๆเรียวๆแจ่มๆเลยนะครับนี่เบื้องอ่ะบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศงานปูกันบ้างนะ อัปเดตแล้วตอนนี้ก็จบนะจบงานปูกระเบื้องแน่นอนบรรยากาศสวยๆที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะ ก็คึกคักนะวันนี้คึกคักก็มีนางรำนะแต่เช้านะ มาอัปเดตสถานการณ์นะช่วงเช้าก็มีนางรำนะครับ มารำอวยพรวันเกิดให้พี่วาลีครับ พี่วาลีนะเอาเซนนาวเออร์นะครับโรเซนนาวเออร์ ก็ช่วงสายนะช่วงสายก็มี เอฟ ซี มานะมาเยอะนะผัดเปลี่ยนกันไปผัดเปลี่ยนกันมานะมากราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะแล้วก็มีลุงช่าง ทีมลุงช่างก็ ทำประตูนะครับร้านสมพรปากจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็พาน้ำมนต์ไป ซื้อพิซซ่านะฮะพาน้ำมนต์ไปซื้อพิซซ่า เมื่อสักครู่นะลุงพันธุ์ก็มาจากคำชะโนดนะฮะมาจากคำชะโนดได้บายสีมา เต็มคันรถเลยนะครับผมบายสีมาเต็มคันรถ แล้วก็ประมาณนี้นะแล้วก็มาอัปเดตนะฮะมาอัปเดต ศาลานะมาอัปเดตศาลาที่อยู่ด้านหน้าปูนะ วิวกำลังสวยนะครับนี่อาทิตย์กำลังตกดิน วิวสวยๆนะฮะ วิวสวยๆแจ่มๆเลย ด้านหน้าของวังปู่นะก็มี โครงการเยอะแยะนะที่เกิดขึ้นนะรถไถก็มาไถนะวันนี้ด้านหน้าเขาก็มาปลูกมันนะไอ้กำจัดหญ้านะครับกำจัดหญ้า ที่ สวนมัน ด้านหน้านะครับ ใกล้เสร็จแล้วเนาะงานปูกระเบื้องนะครับ งานปูกระเบื้องใกล้จบแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับเนี่ย เอาให้จบเลยวันนี้ สวยนะสวยนะมองไปนี่เงากิ๊กเลยนะครับเนี่ย เงากิ๊กเลยเนี่ย โอ้ <laughs> action action ถ่ายปกว่ะ หาฟื้นก็ถ่ายปกนะฮะ <laughs> ใช้ต้องถอยเร็วนะ ได้หรอได้หรอปะ แจ๋ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะครับตอนนี้ก็ ตอนเวลา
ครับลุงครับ ครับลุง
นี้ก็ช่าง
ครับลุงครับ
อยู่ในระหว่าง
ผมอยู่กับพรุ่งนี้ครับ
ปูกระเบื้อง
ครับผม ครับผมครับผม
ศาลาหอพระพุทธรูป
ได้ครับลุงครับได้ครับครับผม
ก็เหลืออีก
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งจุด แปดศูนย์นะครับตารางเมตร เหลือเมตรแปดสิบเซน
ลุงช่างนะก็โทรมานะลุงช่างจะไปธุระนะลุงช่างจะไปธุระก็โทรมา ฝากดูแลพื้นที่นะครับก็โทรมาถามว่ากลับวันไหนเนาะก็หยุดสามวันนะวันนี้ อาทิตย์นี้หยุดสามวันก็กลับพรุ่งนี้นะกลับพรุ่งนี้ ก็ดูกันอัปเดตไปนะอัปเดตไปนะ คุณพันชาแนลมาแล้วนะคุณพันชาแนล เสริมทัพเสริมทัพ เสริมกำลังแล้วคุณพันเสริมกำลัง
โอ้ย มันอันตัวตั้งกล้องมาเป็นอีกแบบนึงนะ ก็เลยเอาแบบใหม่ สบายดีนะครับพี่น้องที่โลกรักท่านยังอยู่พ่อเนาะ
เจ้าไม่พอ
โอ้พี่น้อง ขอบคุณนะครับมาเยี่ยมมายามเพื่อนมาเป็นน้องเด้อ เที่ยงนะครับเด้อ เดี๋ยวเราพี่น้องเลย แนวตั้งก็มีแนวนอนก็มีผมเอามันมันคือแบบ เดี๋ยวพี่น เด้อผมประยุกต์ขึ้นฮอดสมัยอยู่กกอกบ้านนาเห็ดไฟดี เบิ่งเบิ่งผมดัดแปลงขาตั้งกล้องก่อนนะพี่น้องเด้อ แบบอยู่น้ำกันทุกคนพี่น้องเลย แนวตั้งนี่ต้องเอาไปแนวนี้เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อใจเย็นๆครับ อย่ากินอย่าป้ากันนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ไปแนวนี้
ก็
ตัวนี้เอาไปแนว นี่ก็เออมันก็ยาก ก็ยากมันก็ต้อง ต้อง